สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปรกใบมะขาม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ รุ่นปลอดภัย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ จากที่อิ่มส่องให้ดูทุกท่านจะเห็นว่ามีจารด้วยนะคะ มีรอยจารด้านหลัง เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปเพียงเล็กน้อยค่ะ โดยรวมองค์พระมีสภาพสวยสมบูรณ์ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับตอนนี้ใครที่สนใจอยากจะให้สั่งหาพระอะไร ก็สั่งได้นะคะ หาพระแบบไหนรุ่นไหนนะคะ อิ่มรับ ตามใบสั่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ